ว้ายตอนนี้เราก็กำลังจะปีนเชือกกันแล้วนะคะเพื่อนๆพี่เฟียสปีนขึ้นไปได้เปล่าอ่ะ ว้าวแล้วเฮียโฟลงมาแล้ว ฮอตลงมาเร็วๆเฮียโฟตามมาแล้วว้าย รถแมคโครนะครับโอ้โห ล้อติดเหรอ เพื่อนมาช่วยแล้วเร็วๆช่วยตักทรายออกหน่อย
RS DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่พรพี่เฟียสเขาบอกว่าที่เนี่ย มีรถเครนด้วยนะ
อะไรมีรถเข็น
ใช่พี่พอช่วยหมาม้าตามหารถเครนหน่อยได้เป้า ไปยัง
ไปแล้ว
ไปกันเลย เร็วๆรีบไปตามหารถเครนกันอยู่ตรงไหนนะ มาเลยพี่พอสตามมาตามมา อันนี้ใช่รถเครนหรือเปล่าพี่พอส
ไม่ใช่รถเข็น
อันนี้ไม่ใช่รถเครนนะครับอันนี้เป็นรถบรรทุก ไหนพี่พอสลองนั่งดูสินะพี่พอสปีนรถบรรทุกแล้วพี่เฟียสพี่เฟียสปีนขึ้นไปด้วยไหม
มีคนด้วย
โอ้มีอะไรด้วยเนี่ย
มีคนด้วย
มีคนนั่งอยู่ด้วยนะครับโอ้โห เอาเฮียโฟกขึ้นไปแล้วนะครับ มาเฮียเกสลงมาคนแรกเลยนะครับ ว้าว มาเลย ว้าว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  ฮอตลงมาเร็วๆเฮียโฟกตามมาแล้วว้าย พี่เฟียสครับเราลองเข้าไปดูปราสาทข้างในไหมว่ามันมีอะไร ไปพาหมาม้าไปดูในปราสาทหน่อย ว้าวเฮ้ยปราสาทข้างในมีมังกรด้วยหรือเปล่าวะพี่พอส ว้าวข้างในมันเป็นอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วห้องนี้ล่ะพี่พอสมาดูในห้องนี้สิ ห้องนี้มีเจ้าหญิงด้วยไหม
ไม่มียิน
ไหนดูสิหมาม้าเข้าไปดูข้างในก่อนมีเปล่าวะ
ไม่มี
มีหรือเปล่านะ
ไม่มี
ไม่มีใครเลยเหรอ มีอุโมงค์ฝั่งนี้ด้วยเหรอว้าย เขาลงไปกันหมดแล้วอะเดี๋ยวนะหมาม้าจะตามลงไปนะ อุ้ย พี่พอส ว้าว ว้าว ว้าวเมื่อกี้หมาม้าลงสไลเดอร์อันนี้มาเหมือนพอสเลยอะ โอ้โห ว้าวอันนี้อะไรเนี่ยลูกบอลเหรอ โอ้พี่พอสมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วย มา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  โอ้โห ว้าว โอ้โห ว ต่อไปตามพี่เฟียสนะ ว้าวแล้วพี่โฟลงมาแล้ว ว้ายตอนนี้เราก็กำลังจะปีนเชือกกันแล้วนะครับเพื่อนๆพี่เฟียสปีนขึ้นไปได้เปล่าอ่ะ พี่พอสปีนไปแล้วนะครับ ไปเลยไปเลย <laughs> ไปเลยนะ เอาพอสปีนขึ้นไปแล้วนะ เอาตอนน้องเฟียสนะ โอ้โหสุดยอด ว้าว สำเร็จแล้วตอนที่เหลือหมาม้านะหมาม้ายังไม่กล้าไปเลยอ่ะโอ้ยพอสรอหมาม้าหน่อย โอ้ยพอสลงสไลเดอร์ลงมาแล้วว้าวเอาอยู่ไหนแล้วล่ะ อุ้ยตรงนี้มีที่เล่นทรายด้วยพอสเฟียส เราจะต้องใส่รองเท้าบูทกันทรายก่อนนะครับเข้าใจเปล่า เดี๋ยวเราเลือกรองเท้าบูทกันเลยพี่เฟียสอยากได้สีอะไรครับ เอาสีชมพูเหรอ ได้พี่เฟียสใส่รองเท้าสีชมพูนะครับแล้วพอสสีอะไรครับ พอสใส่รองเท้าบูทสีแดงนะ พี่เฟียสใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาเลยมาเลยโอ้โหพี่พอสพี่เฟียส มีรถแมคโครแล้วก็รถดั้มให้เราเล่นด้วยครับ มีรถอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยมีรถตักด้วย ว้าว มีรถให้เราเล่นเพียบเลย
ระดับเพิ่ม
เฮ้ยอันนี้รถอะไรอะ
ระดับเพิ่ม
ว้าวถูกใจพี่พอสเลยใช่เปล่า นี่แต่เรายังไม่เจอรถเครนเลยพี่พอส รถเครนอยู่ตรงไหนนะ อยู่นี่มี wheelbarrow ด้วยนี่เหมือน Peppa Pig เลยอะ เดี๋ยวมาเอาออกมาก่อนให้พอสเฟียสเล่น นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วโอ้โหใหญ่มากเลยอะ แล้วมันทำไมมันหมุนอย่างเงี้ยล่ะ ระหว่างที่เรากำลังจะไปตามหารถ เครนนะครับเราก็มาเล่นทรายแล้วก็เททรายนะครับโอ้โหเฟียสโอ้มันหมุนได้ด้วยอะ
ป้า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 
โอ้โห โอ้ยเฟียสเฟียสเทใหญ่เลย นี่นี่นี่พี่เฟียสตรงนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในนี้นะ เจออะไรข้างในนะ
มีปู
ว้าวเจอปูด้วยใช่เปล่า <laughs> ไหนเอาปูตักสิปูตักทรายได้เปล่าเนี่ย เฮ้ยปูตักทราย <laughs> นี่เทอย่างนี้เลย โอ้โห โอ้ พี่เฟียสเทบ้างนะครับนี่ ว้าวสุดยอดเลยพี่เฟียส หุยพี่เฟียสระวังโดนหัวพี่พอสนะ โอ้โห
รถ
นะเราเจอรถอะไรเนี่ย รถดับเพลิงใช่เปล่า2 คันเลย เรารถอะไรอีกนะพอได้รถอะไรอะ
ไม่ใช่ ไม่เลย
รถแมคโครเหรอ
มา
พี่พอสจะเรียงรถนะคะเพื่อนๆเราเรียงให้มันเรียบร้อยก่อน เรียงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วคันนี้ล่ะคันนี้พี่พอสเรียงหรือยัง
หักแล้ว
อ๋อที่ตักเองข้างหน้ามันหายใช่ป่ะ เทเลยเทเลย
หัวรถ
<laughs> พอจะเล่นคันไหนอีกอ่ะ รถแมคโครนะครับโอ้โห
รอ
ล้อติดเหรอ ล้อติดทรายเหรอครับ
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่เหรอแล้วงั้นเราต้องใช้รถอะไรมาช่วยนะเพราะรถแมคโครติดทรายอะครับ นี่ไงพี่เขามาช่วยแล้วนี่เพื่อนมาช่วยแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้วเร็วๆช่วยตักทรายออกหน่อยนี่ โอ้โหได้แล้วขอบคุณครับ พี่พอสมาดูตรงฝั่งนี้สิครับมามาว่ามาม่าจะเจอรถเครนแล้วนะ อยู่ตรงไหนนะ ดูตรงฝั่งข้างนอกสิครับเหมือนมีเกมรถแมคโครรถเครนเลยอะ นี่ไงนี่ไงพี่พอสอันเนี้ยครับเหมือนทาวเวอร์เครนเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลย เย้ตอนนี้พวกเราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะต้องกลับกันแล้วนะคะเพราะหมดเวลาเล่นแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะครับน้องพอสน้องเฟียสขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
กดไลค์กดไลค์ครับครับ กดเลยครับพร้อมนะครับ
โอเคครับฝากกดไลค์ให้น้องพอสด้วยเฟียสด้วยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย